วันนี้ เพื่อนพี่น้องของโอทอปเนี่ย
สวัสดี
มาร่วมงาน Happy Birthday โอทอปนะวันนี้นะ โอทอปครับ
สวัสดีค่ะ
มีใครบ้างเนี่ย
ชื่อไซกิ
มีพี่ภูมีพี่นโม มีพี่วาใส มีพี่กอย่า
น้อง และน้องเพนกวินด้วย
มีอองตอง แล้วก็มีโอทอปใช่ไหม
เพนกวิน
แอนกินด้วย
ทำเลยแม่ทำเลย
เอา
จอยปิดพัดลมเลยจอย
ปิดพัดลมหน่อยจอยไม่ได้เปิดเลย
ไม่ได้เปิดเลยไม่ได้เปิดเลย
Hap
หนึ่งสอง Happy birthday to
Happy birthday to you Happy birthday to you
you Happy birthday ก็รู้แล้ว
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เอาเลยไม่ทำ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง
เป่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday
to
to
you
you โอ้ตอบเป่าลูกโอ้ตอบเป่า
เป่า
โอเคตบมือ
แมงเม่าแมงเม่า
แมงเม่าเยอะมากครับวันเกิดปีนี้มีแมงเม่ามาฉลองครับผม
แมงเม่า
เปิดไฟหน่อยครับ
เจ๊
เออโอ้โหสไปเดอร์แมนด้วยโอ้โหแม่ก็ไม่ถ่ายให้เลยโอ้โหชุดก็ชุดสไปเดอร์แมนด้วย โอ้โหวันเกิดสไปเดอร์แมนนี่หว่า จุ๊บจุ๊บ
ว่าแต่เฮล
อ๋อก็บอกใจไหมชอบไหม
เนี่ย
เอาเมื่อไหร่จะนี่สักทีเนี่ย
เราเรียน
ดีมอะไรวันนี้ดีมสไปเดอร์แมนนะวันนี้ดูดิ
ดู
ดูเจ้าของวันเกิดดิ
ดู แล้วมันเป็นสไปเดอร์แมน
ตรีมตรีมตรีมเอาลุกขึ้นสิลุกขึ้นบนเก้าอี้สิ
หนูรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันเป็นสไปเดอร์แมน
ลุกขึ้นบนเก้าอี้สิ โอเค
ไม่เอาซอสนะ
โอ้โหไหนหันหน้ามาสิสไปเดอร์แมนนะหันหน้ามาหาพ่อสิ โอ้โห
เอากัดกัดกัดสองจานไปเลย
เนี่ยเจ้าของวันเกิด
นี่ได้
ตรีมสไปเดอร์แมน
เออ เอาอีหลาไปกินคนนี้อันนี้น้องก็กินซอสไง เอาให้น้อง ให้น้องกินน้ำน้องมากินซอส ไหนขันดอกไม้น่ะ ขันดอกไม้อยู่ไหน เดี๋ยว ดอกไม้
โอ้ถ้าผูกแขนกับคุณป้า
ประนมมือไว้มือนี่ประนมไว้แบบนี้นะเฮ้ยเฮ้ยดูยายนี่ประนมแบบนี้ อ้าวทำไหมทำเป็นไหมเออ
อุ้ยไม่กินครับ
ร่างกาย
กินเลยนะโมกิน
สุขภาพแข็งแรงนะคะเรียนเก่งๆเป็นคนดีของป้านะครับเข้าใจไหมครับ อ่าเข้าใจไหม
เอา
ได้ยินไหมป้าบอก
ป้าบอกอ่ะ
แม่มึง
คนดีนะคะเป็นคนดีของป้านะคะ
น้องเพนกวินกับ
เอาอ่ามาให้
จะผูกโอ้พี่ก็ยากก็จะผูก
ไปกินแล้วก็ ไป เรียนหนังสือเก่งๆนะเข้าโรงเรียนใหม่ขอก็ขอให้ได้ด้วย
ไหน
อยากขยับแขน
อยากขยับแขนพี่ขอย่าผูกไม่ได้
พนมมือไว้ข้างหนึ่งเออ
พนมมือไว้ข้างนึงสิ
หมวกหัวลงก้มหัวลง
พี่ขอย่าผูกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ผูกเป็นไหมล่ะลูก
เป็นแล้ว ไม่อยู่มือทาง
มันเล็กไป
เอาข้างนี้ดีกว่าเว้ย เอาเขียนเสื้อ
ว้า
เอาพี่ฟ้าใสก็ผูกให้ทีนี้
ให้ร้อยหนึ่งเลย
อือหือ
แขนกันมั้ง
ซื้ออะไรกินดีนะ
ไม่ได้ขายเงินแม่ป๊อป อ่ามาเดี๋ยวโอ๊ยตาย
ได้ แมน
โอ๊ย
ได้ไหมล่ะลูก
ตายปะ
ผูกเป็นไหม
ตามตามมึงมาเบิ่งอีนโม
โอ๊ย นึกว่ามันจะเป็นน้ำตาฟองยอง
อะไรน้ำตามความยอมยังไงลูก
น้ำตาฟองยองมันจะปั้นได้
หันหน้าหันหลังเลยอยากไปกินเค้กน้ำหมูแล้วยังไม่กินลูกยังไม่กินยังไม่มีใครไปรอหนูอยู่
ฟองยอง
รอเจ้าของวันเกิดไปเปิดก่อน
ปั้นได้
ไม่มีใครกินก่อนเอาฟังยาย
แบมือออก ฝ่ายกินนี่ผูกใส่ต่อต่อบ่หักผูกใส่รัดรัดบ่ทนเป็นฝ่ายของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณ
มันไม่ใช่ปองรองนะลูก
พระสงฆ์เพิ่นให้มาเป่าผูก
ต้องสองเรื่อง
ผูกใส่ต่อต่อบ่หักผูกใส่รัดรัดบ่คน ให้กินมีอายุมั่นขวัญยืน
เอาเอาเกลือมาโรยล่ะเอาไหมล่ะ
น้าแพน
ให้
ปา
ชีก็จะ
เจ้าใหญ่ทอ
ไม่ชอบ
ตาย
ลุงให้เจ้าสูงทอฟ้า
นะพี่ปามก็เลยไม่เอา
ก็ชอบ
ให้ได้เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงตาเลี้ยงยาย
น้ำโมไปเอา
น้าแพนที่ยังไม่ได้กินเลย
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อลูกเด้อ ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อ อย่าสิด่าคนเด้อบัดนี้เด้อ
เฮ้ยเรื่องหัวพ่อแถวเหรอ
อะไรก็ครับเอาครับเอาเด้อ แม่มึงหยังลูกอย่าว่าเด้อ เอาสาธุ
แม่พ่อ
สาธุด้วย
สาธุ
บังคับยัง
สาธุด้วย
โอ้ มือนี่เต็มแขนเลยปะน้อง
น้อยไปน้อยโพดบ่
เอาน้องเต็มแขนเลย
อ้าว
ให้น้องเต็มแขนเลย
โอ้ยน้อยโพดที่นั่น เอาได้ไหมมาให้ลุง
เอาไม่ได้เลยแซงขึ้นหัวจะได้ลูก
น้าตอม โอ้ทอบแล้ว
ได้ตอม มันตอมคะมันตอมคะ
จ้ะ
วี ไอ พี